วันนี้ วันนี้ปั่น จักรยานตอนเช้า ออกจากพืชสวนโลก แล้วก็ อวดดี ปั่นมายัง ห้วยตึงเฒ่า ระยะทางน่าจะประมาณ สามสิบสี่สิบกิโลเมตร สามสิบสี่สิบกิโลเมตร นี่เห็น อันนี้ นี่คือ พาหนะคู่ใจ บรรยากาศตอนเช้า ก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่ฮะ นี่คือ ห้วยตึงเฒ่า ถ้าเป็นตอนสายๆหรือว่าตอนบ่ายๆที่คนเยอะมาก คนเยอะมาก นี่คือ เส้นทางที่ปั่นไป ระยะทาง ยาวไกล ก็จะเห็นว่า มีร้านค้า มากมายแถวนี้ มีต้นไม้ แถวนี้คนจะเยอะมาก แถวนี้ อันนี้เขาเรียกว่า หาดทรายขาว ไม่แน่ใจ ข้างในอาจจะมี ทรายขาว ข้างบนเห็นจะเห็นมี มีหมอก มีหมอก มีรถ มีคนมาเตรียม ขายสินค้า อันนี้รู้สึกจะเป็นที่ ที่หาดที่ยื่นออกมา คิดว่าน่าจะกลับได้ละ กลับอีกทางนึง เห็นป่ะ ตรงนั้น มีเจ้าถิ่นนอนอยู่ มีหมาหนึ่งตัว มีหมาสองตัว ไม่ปั่นจักรยาน คนชอบมาปั่นจักรยานที่นี่กัน ซึ่ง อันนี้อากาศดีมาก ข้างหน้าไป ก็เป็น ทีมปั่นจักรยานจากที่ ที่ไหนไม่รู้ ขอยุติการ บันทึกตอนแค่นี้ก่อน เห็นจะเห็นว่าบรรยากาศ ดีมาก นี่คือ คลิปที่ยาวที่สุดของ ข้าพเจ้าก็น่าจะประมาณ สามสิบ ไปกลับก็น่าจะประมาณห้าสิบ ประมาณนั้น